ดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเวที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจากเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงง อ้าวไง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 งง เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ทั้งสองพากันมาเล่นนำกันตั้งน้อยจนใหญ่
เสียว เจ้าอยู่ไส ข่อยเอิ้นหาเจ้าดึงเด้อเจ้าไส เราคือ
ข่อยอยู่ดีข่อยมาแล้ว
อีหล่าไปเล่มหมู่กันเด้อแม่สิคุยกัน มาก่อนแทนกัน
เอา อยากขึ้นมาเอา ไอ้มอนแม่งมึงเขาเจ้าหัวเหรอเฮาบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งมีผีบ้ามานำข่อยน่ะสงสารพ่อกับแม่มันเนาะพ่อแม่มันส่งมันไปเรียนหนังสือ มันก็เอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อมันก็เอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อยากินเบิด
เอาไปมันเว้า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 ผู้บอก เว้าเว้า
อีหยังต่อล่ะ
เว้า
บักลาวจะกักว่าครับ
บ่บ่มันบ่แซ่บ โอ้ อย่าให้กูใหญ่เด้อกูตีมึงอีหลีเด้
เฮามาฉลองเรื่องในวันแม่กัน
เยี่ยมนะเยี่ยม
ต้องมึงบ่ต้องเยี่ยมมึงกว่า
มึงแสบบ่
บ่สู้นำแม่กูดอก
เอาให้นั่น มึงแสบบ่
แซ่บ
ถามกูถาม
มึงแซ่บบ่
แสบกูสงสัยนมแม่มึงคือแสบ
สงสัยแม่กูกินผงชูรสหลายมั้งนมแม่กูเลยแซ่บ
โอ้ย ถ้าแม่นกินหลายคัก ปะเฮากลับบ้านปะเว้ยบ่แม่นบ่ แม่มึงมักเป็นหยัง
เป็นเจ้า
แม่มึงล่ะ
ไพ่
แม่มึงมักเป็นเจ้าหยัง
เจ้ามือ
มึงคือบ่ถามกูก่อน แม่มึงล่ะพะหยัง
เล่นไพ่ติดหนี้
โอ้ยขาขาดหลายบ่
ขาด
ปะเฮาปะเฮากลับ
ปะปะปะ
แม่แม่อยาก
แม่ผมอยากกลับบ้าน ปะ 15 ปีผ่านไปกล่าวถึงครอบครัวนางสาวตู่ นางสาวตู่ได้ทำงานเป็นหมอ มีเงินเดือนส่งให้แม่ใช้ซุเดือน และมักมาเบิ่งแม่อยู่ตลอด บ่เคยถิ้มแม่ไปไส ซื้อข้าวปลาอาหารข้าวของเครื่องใช้มาให้แม่เป็นประจำ
แม่ ข่อยกลับมาหาแม่เนื่องในงานวันแม่ข่อยคิดฮอดแม่หลายหลาย
ได้หยังมาฝากแม่ล่ะลูก
ก็สิคิดฮอด นี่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 ได้นี่ ได้ทอง เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน ของมันแพง ราคามันดีได้แม่ เพีย เพีย มีบอ ลูกเจะมีบอ สอนลูกดีๆเด้อใหญ่ขึ้นมาสิได้ทองคือแม่ข่อย นี่ เสียมากะแลง ข่อยเห็นแม่ข่อยจมว่าอยากได้ ซุมเจ้าว่าสีหยังเดี๋ยวข่อยถามแม่ข่อยก่อนเด้อแม่แม่สีหยัง
สีดำ
โอ้สีดำ เบิ่งจังใดวะ ข่อยว่ามันเป็นสีส้มไหมถ้าเจ้าเห็นสีดำคือแม่ข่อยนี่ สายตาบ่ดีแหละ สนใจบำรุงสายตาด้วย BI Star ตาบุญมาพันดวง เบอร์โทรกะ 0894223471 แม่ข่อยขอกราบเจ้าเลยเด้อ
หาเงินได้หวานๆได้ลูกเด้อ
แม่ข่อยขออย่างในบ่อย่างหนึ่ง โอ้ยคุณละดีใจ
มึงสิขอมีผัวติโอ้ยกูละดีใจ
บ่แม่นบ่แม่นข่อยสิขอเฮ็ดแนวกินของมักเจ้าให้กินแม่ได้บ่ได้บ่
สิกินได้บ่เนาะกู
กินได้ตัวลูกสาวคนงามเฮ็ดให้
กล่าวถึงครอบครัวแม่หม่อนและลูกอ้ายก็ได้รับความลำบากเนื่องจากอ้ายมีผู้สาวจำเป็นต้องหาเงินเลี้ยงผู้สาวและทั้งสองก็หันไปเสพยาเสพติด พาผู้สาวมาขู่เอาเงินทองแม่เป็นประจำ ทำร้ายร่างกายแม่เป็นประจำ
โอ้ย ลูกข่อยอยู่ไสน้อลูกคนอื่นเขาก็มาไหว้แม่ ลูกข่อยบ่เห็นมา
แม่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีพากันมาหยังล่ะ
ผมมาขอเงินอีแม่ครับ
แม่บ่มีให้ดอก
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดี พากันมาหยังล่ะ
บักไอ้พาพวกหนูมาขอเงินจ้า
แม่บ่มี แม่บ่มีดอก
ได้ยินข่าวเงินเดือนผู้เฒ่าออกแหม
แม่เอาไปซื้อของหมดแล้วแม่เอาไปซื้อผงซักผ้าซันไลต์ผงชูรสน้ำปลา ปลาแดกหมดแล้ว
เจ้าสิให้ดีๆบ่เจ้าบ่ให้เจ้าเจ็บเด้
บ่บ่บ่ให้ดอก
โอ้ไปขอ
แม่ขอเงินแหน่
สิเอาไปซื้อหยังล่ะ
สิเอาไปซื้อม้า ซื้อยาสูบ ซื้อ กัญชา ซื้อกระท่อม
สรรพสิ่ง
จาก สรรพสิ่งของต่างๆ
เปิดกูบ่เคยสอนบ่เคยสอนมึงเป็นคนจังซี่มึงเนี่ยนะขอกูตีจักเทียนะ เขามาหามเร็วเขามาหาม
แม่เศร้าเศร้า
กดรั่ว แม่สิให้บ่ให้
บ่บ่
สู้ไปจับเรา
เงินมึงอยู่ไสเอามาให้กู
ไปกูไปกู ไปกู
นี่มันหยังน้อนี่พะแย่นี่พกหอดถุงยาง
ไปกู
ปาดเงิน
บักหลาย
สู้ไปกู
ปาดปาดปาด ปาดปาดได้เงินแล้วปาด
เออไปรถไปไปไป
ยายเจ้าเป็นหยังล่ะยาย
เจ้าก็เบิ่งลูกข่อยแน่อีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยส่งมันไปเรียนหนังสือมันก็ไปได้เมียมาพอ แถมมันยังเสพยาเสพติดข่อยสิเฮ็ดแบบใดน้อ เจ้าซอยข่อยแน่
เออข่อยสิซอยเจ้าดอกยายไปไปเมียบ้าน นี่แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ทุกคนหวังให้ลูกได้ดีได้ดีผลสุดท้ายมันเป็นจังได ขอฝากลูกๆทุกคนสิให้แม่เจ้าของดีใจหรือเสียใจ
พอแล้ว
พวกเฮาขอขอบคุณค่ะ